ได้ยินข่าวว่าปีนี้เราจะได้ดูฟุตบอลโลกกันแล้ว ลุงชาญก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าราคาที่ต้องจ่ายดูจะแพงไปสักหน่อย แต่ก็ยังดีที่เขาลดราคาให้เรานิดหน่อย สำลีครับ ชอบดูบอลไหมครับ
ก็ชอบครับลุงชาญ ลุงชาญล่ะครับ ดูกับเขาบ้างหรือเปล่าครับ
ลุงก็ดูบ้างเหมือนกันครับสำลี แต่ก็ต้องยอมรับว่าลุงไม่ใช่คอบอลตัวจริง ที่ดูบอลแบบจริงจัง ส่วนมากลุงก็จะดูตอนฟุตบอลโลกนี่แหละครับ แล้วทีมโปรดของสำลีมีไหมครับ ปีนี้เชียร์ทีมชาติอะไรกันบ้างครับ
ผมชอบบราซิลครับลุง แต่มีอีกทีมที่ชอบ ปีนี้ก็แอบเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือทีมชาติแคเมรูนนั่นเองครับ
อ้อ ลุงจำได้เลยครับในยุค เก้าสิบ ฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบสี่ ที่ประเทศอิตาลี นี่คือทีมจอมเซอร์ไพรส์แห่งเวิลด์คัพ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เลยนะครับ สื่อมวลชนตั้งฉายาให้ว่า หมอผีแคเมรูน และทีมนี้สามารถทะลุถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย รวมทั้งมีท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ของโรเจอร์ มิลลา ดาวยิงของกองทัพหมอผีที่ติดทีมชาติมาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุปาเข้าไป สามสิบแปด ปีแล้วก็ตาม
ใช่แล้วครับลุงชาญ เนี่ยผมก็เลยไปหาซื้อเสื้อทีมแคเมรูนมาใส่ เท่ไหมล่ะครับลุง และผมก็รู้ว่าเสื้อที่ลุงชาญใส่คือทีมอะไรด้วยนะครับ นี่คือเสื้อของทีมแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทีมเยอรมันตะวันตกใช่ไหมครับลุง
เก่งไม่ใช่เล่นเลยนะครับสำลี ถูกต้องแล้วครับ นี่คือเสื้อของทีมอินซีเล็ก เยอรมันตะวันตก ถึงแม้จะต้องเอาชนะด้วยการเป่าจุดโทษของผู้ตัดสินชาวเม็กซิกัน แต่เรื่องของรูปเกมนั้นทีมอินซีเล็กทำได้เหนือกว่าอาร์เจนตินามากในเกมนัดชิงชนะเลิศ จากการที่มีนักเตะชั้นยอดในทีมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโลธามัตเทอุส อันเดรสเบเม่ รูดี้โฟเลอร์ เจอร์เกนครินสมัน เจอร์เกนโคเลอร์ และโทมัสเฮสเลอร์ รวมไปถึงมีฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์ เป็นกุนซือชั้นดี จึงจัดว่าเป็นปีที่เหมาะสมที่สุดที่เยอรมันตะวันตกจะได้แชมป์โลก สาม สมัย ช่วงนั้นลุงยังเรียนมัธยมอยู่เลยนะครับ ที่โรงเรียนเขาจัดกิจกรรมฟุตบอลโลก มีจับรางวัลทายผลฟุตบอลกันด้วย ปีนั้นฟุตบอลโลกถือว่ามีสีสันมากเลย ลุงชาญย้อนความหลังให้ฟังนิดหน่อยนะครับ เผื่อว่าใครลืมไปแล้ว ฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบสี่ จัดที่ประเทศอิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผลการแข่งขันคู่ชิง เยอรมันตะวันตกพบกับอาร์เจนตินา เยอรมันตะวันตกชนะด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยการยิงจุดโทษของอันเดรสเบรเม่ ในนาทีที่ แปดสิบห้า โตโต้ซันวาโตเร สกิลลาซี ผู้เล่นของอัสซูรีอิตาลี เป็นดาวยิงสูงสุดของทัวร์นาเมนต์นี้ จากการพังประตูไป หก ประตู
ผมเกิดไม่ทันครับลุงชาญ ก็เลยไปหาดูในอินเทอร์เน็ตเอาครับลุง
อีกอย่างนะครับสำลีที่เป็นไฮไลท์ของฟุตบอลโลกครั้งนี้เลย นั่นก็คือเพลงประจำฟุตบอลโลก ซึ่งครั้งนี้มีถึงสองเวอร์ชั่น และก็โด่งดังมากๆ ดังมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเพลง To be number one ขับร้องโดย Giorgio Moroder ในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ และ Un'estate italiana โดย Gianna Nannini and Edoardo Bennato ในเวอร์ชั่นภาษาอิตาลี
เพลงนี้ผมเคยได้ยินครับลุง ตอนเด็กช่วงแข่งขันกีฬาสีที่โรงเรียนเขาชอบเปิดครับ
นี่ก็เป็นฟุตบอลโลกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ลุงชาญชอบนะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ชอบฟุตบอลโลกครั้งไหนกันบ้าง หรือว่าจะชอบเพลงของฟุตบอลโลกเพลงไหนกันบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกลุงชาญไว้บ้างนะครับ ก็ถือเป็นการสร้างบรรยากาศในการชมฟุตบอลโลกในปีนี้กัน วันนี้ลุงกับสำลีขอตัวไปแทง เอ้ย ขอตัวไปเตะฟุตบอลก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ